กรุงเทพมหานครสรุปผลการประชุมร่วมกับตัวแทนผู้ค้าบนทางเท้าบริเวณปากคลองตลาดขยายเวลาให้ผู้ค้าปากคลองตลาดที่ขายในช่วงเวลากลางวันสิ้นสุดภายในวันที่ 1 เมษายนส่วนผู้ค้าในช่วงเวลากลางคืนผ่อนผันให้จนถึงวันที่ 1 กรกฎาคมนี้หลังจากนั้นจะต้องไม่มีแผงค้าบริเวณทางเท้าอีกต่อไปหากฝ่าฝืนจะดำเนินคดีตามกฎหมายโดยไม่มีข้อยกเว้น แม้จะมีคำสั่งจากกรุงเทพมหานครให้ยกเลิกแผงค้าทั้งภายในและภายนอกจุดผ่อนผันภายในวันที่ 1 เมษายนนี้แต่บรรยากาศภายในปากคลองตลาดยังคงคึกคักไปด้วยผู้คนซึ่งจากการสอบถามกลุ่มแม่ค้าซึ่งส่วนใหญ่มีพื้นที่รองรับกันหมดแล้วซึ่งจะดำเนินการย้ายสินค้าภายในวันที่ 28 มีนาคมนี้ นายบรรพตจันเกผู้ค้าบริเวณปากคลองตลาดรู้สึกใจหายกับประกาศยกเลิกทำการค้าที่สามารถทำการค้าสิ้นสุดในวันที่ 1 เมษายนนี้แต่ก็พร้อมทำตามกฎหมายซึ่งผู้ค้าบางส่วนได้ย้ายแผงค้ามาอยู่บริเวณวัดเลียบหรือวัดราชบูรณะราชวรวิหารอยู่ระหว่างพัฒนาให้เป็นตลาดการค้าแห่งใหม่ซึ่งจะเปิดให้ค้าขายในวันที่ 28 มีนาคมนี้สามารถรองรับผู้ค้าได้ประมาณ 144 แผงโดยแผงมีขนาด 2.5 เมตร คูณ 4 เมตร ให้เช่าในราคาเดือนละ 8,000 บาท ถือเป็นข้อตกลงที่พอจะรับไหว
อย่างพี่เนี่ยย้ายมาอยู่ตรงนี้ มาเช่าสถานที่ตรงนี้เป็นตลาด ดอกไม้ประคองตลาดตีเพชรนะครับ ตรงโน้นพี่เสีย เฉพาะค่าทำความสะอาดเดือนละ1,000นะครับ ทางเสียให้ทางกทมนะครับเสียตอนนี้ก็เรามาเสียเพิ่มขึ้นก็จาก เดือนละ1,000มาเป็นเดือนละ4,000นะครับต่อรอบนะครับ ถ้าทั้งวันทั้งคืนก็จะตกอยู่เดือนละ8,000ก็เทียบกันระหว่างตรงนี้เราอาจจะเสียค่าเช่าแพงกว่ากันนิดนึง แต่ก็คิดว่า ข้างหน้าถ้าตลาดตรงนี้เปิดติดแล้ว เราก็คงอยู่กันได้ครับ
กรุงเทพมหานครได้เสนอพื้นที่รองรับผู้ค้าปากคลองตลาดเพิ่มเติม 2 แห่ง ที่ตลาดในซอยสวนผัก 4 เขตตลิ่งชันซึ่งเป็นของกระทรวงมหาดไทยมีพื้นที่ 28 ไร่เป็นอาคาร 3 ชั้นและมีที่จอดรถรองรับโดยจะไม่เก็บค่าเช่าพื้นที่เป็นเวลา 5 ปีชำระแค่เพียงค่าน้ำและค่าไฟตามการใช้งานจริงเท่านั้นส่วนแห่งที่ 2 คือตลาดไทยจังหวัดปทุมธานีกรุงเทพมหานครได้เจรจากับเจ้าของตลาดแล้วพบว่ามีความพร้อมรองรับผู้ค้าโดย 6 เดือนแรกจะไม่เก็บค่าเช่าพื้นที่หลังจากนั้นจะคิดค่าเช่าแผงวันละ 99 บาทพร้อมรองรับจำนวนผู้ค้าปากคลองตลาดทั้งในและนอกจุดผ่อนผันทั้งหมด 1,200 รายแม้จะเตรียมสถานที่รองรับบางส่วนไว้แล้วแต่รัฐบาลยังคงติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเพื่อให้การสนับสนุนและช่วยเหลือดูแลกลุ่มผู้ค้าอย่างเต็มที่